Tusen takk for spørsmålet นะคะ ขออนุญาตแก้ให้นิดนึงนะคะ ที่เราใช้กันบ่อยๆนั้นก็คือ går over streken นะคะ ถ้าจะย้ำให้ว่าเกินสิ่งที่ควรจะ ที่ได้รับอนุญาตเกินกว่าที่จะทำก็คือใส่คำว่า langt เข้าไปด้วย går langt over streken นะคะ ใช้คำนี้ แต่ถ้า under streken แบบนี้เราก็จะใช้เหมือนกันอย่างเช่น เราเซตเป้าหมายไว้อย่างเช่น ลูกควรจะได้เกรด 6 ในวิชาภาษาอังกฤษอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าลูกได้เกรด 2 Du ligger under streken นะคะ ยังไม่ถึงเป้าหมายนะ แต่ถ้าเกิด over streken นั่นก็คือมันใช้ <coughs> ทางการพูดในเรื่องของการกระทำก็ใช้ได้ อย่างเช่น ถ้าลูกพูดอะไรที่มันเกินไป มันไม่เหมาะสม มันไม่ควรจะพูดอย่างเงี้ยนะคะ Nå går du over streken jenta mi พูดแบบนี้กับลูกก็ได้นะคะ หรือไม่ในเรื่องของการกระทำอย่างเช่น ถ้าเกิดว่าบอกลูกว่า2 ทุ่มต้องกลับมาถึงบ้าน แต่ลูกกลับมาถึงบ้านเที่ยงคืน Du har gått langt over streken ไม่ได้รับอนุญาตให้ทำเกินกว่าที่ได้รับอนุญาตให้ทำอะค่ะก็คือสิ่งที่เขาทำมันเกินไปก็คือ over streken เกินกว่าสิ่งที่เราอนุญาตให้เขาทำวิธีการใช้มันก็จะใช้ประมาณนี้ค่ะ